โอเคครับก็ขอกราบซีชูดัดคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสีชาววัยรุ่น FiveM ทุกคนกันเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและก็ไม่เคยโอ้เย่นะครับกุยเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะครับเซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทนะครับก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยแค่ค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีชื่อว่านะครับ Capy City นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของทางเซิร์ฟเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับแล้วก็ฟรี whitelist ด้วยนะครับแค่เข้า Discord นะครับไปกรอกข้อมูลก็รอรับยศได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับแค่เสียเวลาแล้วก็ทำการกด connect ได้เลยปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกนะครับ ก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่พี่ยืนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ โอเคครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลตัวละครให้เรียบร้อยก่อนเลยอันดับแรกนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ด้านขวานี้นะครับก็จะเป็นนะครับเมนูนะครับในการแต่งตัวนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ mod เสื้อผ้าทรงผมนะครับ แหวนนาฬิการองเท้านะครับ พวกแฟชั่นต่างๆนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมก็ลองแต่งตัวกันดูนะครับ บอกเลยว่าแฟชั่นนะครับจัดเต็มนะฮะ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดรับของเริ่มต้นผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็เดินมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มตัว E ปุ๊บ นี่เลยนะครับ แล้วก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระลาดกลางนะครับ ดูดิอุ้ยอย่างสวยนะครับอุ้ยน่ารักมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay สมบัติทั่วไปนั่นเองนะครับก็มีชื่อว่านะครับCapy City นั่นเอง สำหรับใครนะครับที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับ เดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ หากมา 5 คนนะครับ รับรถทำงานนะครับ 60 โลฟรี 1 คันนะครับ แล้วก็กาชาอีก100 ลูกเลยนะครับ แล้วก็เงินอีกประมาณ 50,000 บาทนะครับ บัตรเลเวล2นะครับ 5 ใบแล้วก็กุญแจตู้นะครับ2ดอกนะครับ แล้วก็ส่วนมา 10 คนนะครับ หรือว่ามา 15 คนต่างๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะของแจกเยอะแยะมากมายเลย สำหรับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรบ้างนะฮะก็อย่างแรกเลยกดปุ่ม F1 นะครับ F1 นี่ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วก็ต่อมากดปุ่มF2 นะครับก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าUI ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีช่องด้วยนะประมาณ 7 ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกโพสท่าต่างๆนะครับหรือว่า emo โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับนี่ท่าเต้นก็มีมาให้นะประมาณ 300 กว่าท่าเลย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม F5 นะครับปุ่ม F5 นี่ก็จะเป็นการกด report นะครับเพื่อทำการแจ้งไปทางนายกนั่นเองนะครับหากพบเกลียนนะครับหรือว่าเจอ bug ต่างๆ ก็สามารถ report ไปหาแอดมินได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมากด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิล แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม F9 นะครับก็จะเป็นเมนูนะครับ Player นั่นเองนะครับนี่ก็จะมีแค่แบกแล้วก็ขี่หลังสองอย่างเท่านั้นนะครับโอเคครับแล้วก็กดออกเลยแล้วก็ต่อมากดปุ่ม F10 นะครับก็จะเป็นการเปิด Economy นั่นเองนะครับสินค้าขึ้นลงนะครับแล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าตอนนี้อะไรขายดีสุดนะก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับเนื้อปลาฉลามนะครับ1อันก็ประมาณ385 บาทเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม F11 นะครับก็จะเป็นการ boost นะครับ FPS นะครับเราสามารถ boost FPS ได้ด้วยนะครับก็จะมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับก็ลองดูนะครับโอเคครับแล้วก็ปุ่ม M นะครับก็เป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้านี่ก็ถอดเสื้อกางเกงประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็ใส่เอาไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมากดdelete นะครับก็เป็นการเปิด scoreboard นี่เลยนะครับอุ้ย UI ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ประมาณ 28 คนนะครับก็โชว์ชื่อนะครับอาชีพตำแหน่งนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จำนวนอาชีพของหน่วยงานด้วยนะครับตอนนี้ก็มีตำรวจออนอยู่1คนหมอ1นะครับมีสภาด้วยนะครับ2คน สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ที่ทั้งหมด 10,000 บาทถ้วนเลยนะครับในตัวเราจะมีอยู่แค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่เหลือในตู้ ATM อีกประมาณ 5,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตร ID card นะครับแล้วก็ใบขับขี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับโอเคก็กดที่ขวาแล้วก็กดใช้เลย นี่ก็ได้ของมาเพียบเลยนะครับโอเคแล้วก็ของต่อมาก็แจกกาชาผู้เล่นใหม่มาให้ด้วยนะครับ10 ลูกนะครับอ่ะแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้เลยนี่นะครับของในกล่องก็จะมีตามนี้เลยนะครับโอเคพี่ก็สุ่มมาสัก1อันละกันนะฮะโอเคก็กดเริ่ม โอเคครับก็ได้เป็นแท่งทองมา2อันนะครับประมาณนี้เลยโอเคแล้วก็ของต่อมาก็แจกเป็นกาชารถผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับนี่ก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้ โอเคครับก็จะมีรถด้วยกันนะครับอยู่3คันนะครับเราก็ทำการเริ่มสุ่มเลยไม่แน่ใจว่าจะได้คันไหน นี่ได้เป็นมินิคูเปอร์มานะครับคันนี้เลยรถเล็กๆนะฮะ แล้วก็แจกขนมปังมาให้ด้วยนะครับจำนวน10อันนะครับแล้วก็แจกเป็นตั๋วนะครับตีค้อนเลเวล1นะครับโอเคครับแล้วก็แจกบัตรคูณ2นะครับใช้ฟรี7วันเลยนะครับก็กดที่ขวาแล้วก็กดใช้นะครับนี่แล้วก็แจกบัตรทำงานมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีบัตรผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับก็กดที่ขวาแล้วก็กดใช้เลย บัตรผู้เล่นใหม่7วันนะครับแล้วก็บัตรศัลยกรรมนะครับนี่แจกฟรีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็แจกรถงานดำนะครับใช้ฟรี7วันนะครับก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้เลย นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเข้าไปอยู่ใน garage นะฮะโอเคแล้วก็แจกรถฟาร์มมาให้ด้วยอีก7วันนะครับ โอเคแล้วก็แจกกล่องซ่อมมาให้5อันนะครับโทรศัพท์1เครื่องนะครับโอ้โหบอกเลยว่าของแจกเซิร์ฟนี้นะครับเยอะมากๆแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับนี้ก็จะเป็น shop นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในร้านค้ามีอะไรขายบ้างนะครับโอเคแล้วก็กดตัว E เลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โห UI ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับโอเคครับอย่างแรกก็มีโทรศัพท์ด้วยนะครับขายแล้วก็ขนมปังมีไฟแช็กมีบุหรี่นะครับแล้วก็นมสตรอเบอรี่นะครับนี่แล้วก็ซื้อมาไว้เลยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ซ่อมรถแล้วก็บัตรโอนรถมีสเก็ตบอร์ดเหยื่อตกปลาแล้วก็เบ็ดตกปลานะครับโอเคครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับก็จะมีเลี้ยงลูกหมูแล้วก็ลูกวัวนะครับนี่แล้วก็ซื้อไปไว้เลยนะครับอย่างละ1ตัวแล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับนี่อย่าลืมซื้อไปล่ะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบหลอดความเครียดด้วยนะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายล่างเลยนะครับเป็นหลอดสมองนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครเครียดนะครับวิธีการแก้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับสามารถไปที่ผับแล้วก็ไปเต้นได้เลยนะครับหรือว่ากินนมสดสตรอเบอรี่นะครับที่เราซื้อมานะครับนี่ก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้เลยอันนี้ก็สามารถแก้หลอดความเครียดได้ด้วยนะครับหรือว่าจะสูบบุหรี่ดื่มเบียร์ดื่มไวน์ก็ได้หมดเลย โอเคครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับเซิร์ฟนี้มีระบบ War Zone ด้วยนะครับก็สามารถวาร์ปไปได้เลยนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยโอเคครับแล้วก็กดตัว E แล้วก็กด Enter ไปเลยนะครับเสียเงินประมาณ500 บาทนะครับในการวาร์ปไป นี่วาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยอุ้ยก็พื้นที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ โอเคครับมาเราก็มาเบิกรถกันดีกว่านะครับโอเคแล้วก็กดปุ่มตัว E เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่กดใช้รถที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้แล้วไม่เจอในคลัง garage นะครับก็ทำการออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะครับ1รอบนะครับโอเคแล้วก็ทำการเบิก T20 เลยนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกฟรีมาให้7วันนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับโอ้โห รถคันนี้ก็สามารถไปทำงานดำได้เลย โอเคครับตอนเราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับ กดปุ่มตัว U ล็อกรถด้วยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับนี่เปิดมาก็เป็นรถคูเป้นะครับอันนี้ก็ 70,000 นะครับ 85,000 ก็มีซีดานนะครับรถแนวสปอร์ต โอเคครับรถสปอร์ตคลาสสิกซุปเปอร์คาร์นะครับนี่รถแนวออฟโรดนะครับ60 โลนะครับ SUV จักรยานมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับสามารถซื้อได้เลยเก็บเงินเท่านั้นเองคุณผู้ชมโอเคครับจักรยานนี่แค่ 5,000 บาทเองคุณผู้ชม สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำ quest นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถมาที่ตรงนี้ด้านซ้ายก่อนเลยนะครับโอเคแล้วก็กดปุ่มตัว E เพื่อทำการรับ quest นะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างนะครับขึ้นทางด้านซ้ายนะครับว่าเราจะต้องทำการไปเก็บอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นต้องเก็บ เห็ดนะครับเก็บเห็ดประมาณ25 ครั้งเก็บน้ำมัน25 ครั้งแล้วก็ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นการส่ง quest แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยาก request นะครับก็มาที่ด้านหลังได้เลยนะครับทำการ request นะครับเพื่อเริ่มใหม่ก็เสียประมาณ300 บาทนั่นเอง โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่สอนอตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทางเซิร์ฟก็ลง map สอนอใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครหน่วยงานตำรวจเซิร์ฟนี้นะครับก็ทางเซิร์ฟนะครับรับสมัครด้วยนะติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรถของคุณหมอนะครับเย็ดเคโคตรเฟี้ยวนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็สามารถมารักษาที่โรงพยาบาลตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครหมอนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord อีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อู่ช่างเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยด้านขวาอันนี้ก็จะเป็นบ้านแก๊งใช่ไหมเนี่ยอุ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับมีบ้านแก๊งอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนด้านซ้ายนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นอู่ช่างนะครับนี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแต่งรถนะครับก็สามารถมาแต่งได้เลยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีช่างนะครับประชาชนเนี่ยสามารถนำรถของตัวเองนะครับมาแต่งได้เลยอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับแต่งภายนอกเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับ โอเคพี่ก็ขอเปลี่ยนสีหน่อยละกันเนาะ โอเคครับก็เสียเงินนะครับประมาณ 4,800 บาทนะครับในการเปลี่ยนสีโอ้โหโคตรแพงคุณผู้ชมนะครับ สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาเมืองนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีระบบสภาเมืองด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าด้านในโอ้โหโคตรสวยนะครับอลังการมากคุณผู้ชม แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็เลี้ยงหมูนะครับโอเคแล้วก็ลงจากรถเลยนะครับล็อกรถเอาไว้ด้วยนะครับด้านซ้ายอันนี้ก็จะเป็นจุดเลี้ยงหมูนะครับ อยู่ตรงชายหาดชายทะเลเลยนะครับโอเคแล้วก็ซื้อมาไว้แล้วนี่แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้เลย นี่เป็นไงเจ้าหมูก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดเลี้ยงวัวนะครับนี่ก็กดใช้น้องวัวเลยเป็นไงนี่ลูกวัวก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะล่าสัตว์แล้วนะครับใครที่จะมาที่เกาะล่าสัตว์นะครับจะต้องมาทำการเช่าเรือก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช่าเรือแล้วก็ขับเรือมายังเกาะได้เลยนะครับแล้วก็ที่เกาะแห่งนี้นะครับจะมีจุดเช่ารถด้วยนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยก็กดปุ่มตัว E นี่ก็จะมีรถATV นะครับรถคล้ายๆแบบทหารมอไซค์ก็มีนะครับตามนี้เลยโอ้โหรถหลายคันเลยว่ะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับ เช่าอาวุธปืนนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นปืนล่าสัตว์นะครับก็กดตกลงนะครับก็เสียเงินประมาณ 1,500 นะครับโอเคแล้วก็ได้มาแล้วนะครับปืนล่าสัตว์นี่ ว้าวตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ในป่าเรียบร้อยแล้วนะครับมีล่าเสือด้วยปั้งเรียบร้อยตายนะครับโอเคแล้วก็กดตัว E เพื่อเก็บนะครับอุ้ยอุ้ยแล้วก็มีเจ้ากวางด้วยนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับสัตว์ป่าเต็มเลยคุณผู้ชม สำหรับกิจกรรมนะครับภายในเมืองนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับก็จะมีชิงธงนะครับมีเก็บ airdrop แล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับซ่อมไฟในเมืองด้วยนะครับแล้วก็ในการซ่อมไฟในเมืองเนี่ยเราจะได้เงินเขียวหรือไม่ก็เป็นเงินแดงด้วยนะครับ โอเคครับแล้วก็ตรงที่หอดูดาวตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับสำหรับ AFK นั่นเองนะครับนี่ โอเคแล้วก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีเมนูนะครับขึ้นทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E เพื่อทำการเริ่ม AFK นะครับสำหรับ AFK นะครับยืนเฉยๆเนี่ยเราก็ ทุกๆ10นาทีนะครับจะได้กาชานะครับฟรี2ลูกเลยนะครับคุณผู้ชมอุ้ย แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะมา AFK นะครับแบบตกปลาเซิร์ฟนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเช่าเรือนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช่าเรือแล้วก็ขับเรือนะครับมาตกปลานะครับน้ำลึกได้เลยนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ โอเคครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น AFK นะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราทำการกดใช้ด้านบนนะบนสะพานมันกดไม่ได้นะครับแล้วก็ทำการกระโดดนะครับลงมาด้านล่างก็กดใช้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ได้เป็นปลาน้ำตื้นมานะครับนี่ก็สามารถนำไปขายได้เลยแล้วก็จะได้เงินด้วยนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เลเบลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอเคครับเราก็ดูด้านขวาก่อนเลยนะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับนี่เราก็กดปุ่มตัว E แต่ว่าเราไม่มีกุญแจนะครับต้อง craft เท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธนี่โอเคแล้วก็กดตัว E เลยนะครับอันแรกก็จะเป็นอาวุธผู้เล่นใหม่นะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับอาวุธ tier 1นะครับอาวุธ tier 2นี่เป็นไงอันนี้เป็นอาวุธไม้เบสนะครับ tier 2อาวุธไม้กอล์ฟนะครับอาวุธ tier 3ก็มีนะครับอุ้ยบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft นะครับ กุญแจตู้เซฟวิทยุบัตรทำงานดำบัตรตีอาวุธนะครับโอ้ยแล้วก็ของต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวกเพชรบลูปินนะครับแล้วก็หมวดบัตรต่างๆด้วย แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะเหรียญตีแตกนะครับ ก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft รถนะครับ เราสามารถ craft รถได้ด้วยว่ะอุ้ยเฟี้ยวนี่เป็นกล่องรถ120โลแล้วก็150โลนั่นเอง สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานฟาร์มเก็บแครอทนั่นเองนะครับนี่เราก็เดินเข้าไปด้านในเลยนะครับแล้วก็งานผิดกฎหมายเซิร์ฟนี้นะครับหรือว่างานดำมีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็จะมีจกปูนนะครับจกสายไฟแล้วก็มีขายกัญชานะครับแล้วก็ส่วนงานฟาร์ม ในเซิร์ฟนี้นะครับฟาร์มหาเงินเนี่ยจะมีด้วยกัน4อย่างนะครับอย่างเช่นมีเก็บฟักทองนะครับเก็บไผ่เก็บแครอทนะครับเก็บน้ำผึ้งนะครับรอบหนึ่งก็ได้ประมาณ 10,000นะครับจนถึง 20,000 เลยนะครับแล้วก็พวกเก็บข้าวนะครับหรือว่าเก็บเห็ดเนี่ยส่วนมากก็สามารถเอาไป craft นะครับทำอาหารได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยอาชีพบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เพียบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์ม auto นะครับก็กดปุ่มตัว E นี่แค่นี้เราก็ ไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยอุ้ยพ็อปก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยดูดิโอ้โหมีกระต่ายอยู่ด้วยว่ะเฮ้ยเฟี้ยว โอเคครับก็ไปบังคับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็มีชื่อว่านะครับ Capy City นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟแนว roleplay สมบัติทั่วไปนั่นเองนะครับแล้วก็ฟรี whitelist ด้วยนะครับก็แค่เข้าไปกรอกข้อมูลก็รอรับยศได้เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของทางเซิร์ฟเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยละกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก